เราถ่ายรูปได้ยัง
ได้แล้วครับ
เพราะเขาปกปรุงเดินไม่ได้ร้อน
เมืองไทยร้อนมาก
สุดๆนะ ยิ่งอยู่ยิ่งร้อนอ่ะ
เขมรยิ่งร้อนขึ้นอ่ะเขมรก็ร้อน
ร้อนขึ้น
โอ้ยร้อนมาก
ร้อนแบบร้อนมากอะ
หมูเกลือแม่งไม่ต้องแบบ
ร้อนแล้วแสบหลัง
ต้องใส่อีโม่งกันไปลูก
<laughs> ถูกต้อง
เออต้องเป็นอีโม่งเลย
ผมอยู่เนื้อใส่โม่งตลอดเลย
ฮัลโหล
อะไร
สรุปว่าจ่ายไอเฮียคนนั้นหมดแล้วเฮียเคเควันอ่ะหมดเลย
กากบาท
กากบาทไปเลย
ไอ้ ถุงเยอะๆเนี่ยของน้าแต่ใช่ไหมครับกะละแมเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วอีกสองถุงนี่ของใครอ่ะ
ของไอ้นี่ไงของไอ้พลไก่ไอ้เนี่ยคนละอันไง ขวัญไงแล้วของเจ๊ก็สองอันไง
อ๋อของแน่ของที่แจหมดเลยใช่ไหมถุงใหญ่ๆเนี่ยเจ๊
เออเออ เอาไปให้หลานไง
อ๋อแล้วของผมเนี่ยอันนั้นเป็นของติดเนี่ย
เออ
เข้าใจละ
เออ เอ้ยเดี๋ยวเคเควันลบเลยหมดเลยนะจ่ายวันนี้